สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับผ้ากรองทองนะครับ เป็นผ้าที่ถักด้วยแร่งเงินนะครับ หรือแร่งทองนะครับ ถักให้เป็นลวดลายต่อกันเป็นผืนนะครับ ส่วนมากนำมาทำเป็นผ้าทรงสะพักนะครับ โดยใช้ห่มทับลงไปบนผ้าสบายอีกทีหนึ่งนะครับ มักใช้แต่เฉพาะเจ้านายผู้ชั้นสูงนะครับ มีขนาดกว้างยาวนะครับ เท่ากับผ้าสบาย ใช้ผ้าด้านขว้างนะครับ ถักปล่อยชายคุยนะครับ ผ้ากรองทองนะครับ เมื่อต้องการให้เป็นความงดงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ มักจะนำปีกแมงทับมาติดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เหมือนรูปใบไม้นะครับ และปักลงบนผ้ากรองทองในตำแหน่งที่คิดว่าจะสมมุติว่าเป็นลายใบไม้นะครับ เพราะลายของผ้ากรองทองนะครับ ส่วนมากมีลักษณะคล้ายลายดอกอยู่แล้วนะครับ และจะเพิ่มความเงางามให้มากขึ้นนะครับ ยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ การปักไหมสีสดๆที่ติดกับปีกแมงทับอย่างนี้นะครับ เส้นสีแดงลงไปบนตัวผ้ากรองทองนั้นเป็นระยะให้เหมาะกับลายบางทีปักด้วยดิ้นทองลายนะครับ เป็นการทอแบบก้านแย้งนะครับผม